โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมครับ FIELD PT นะครับผมวันนี้ทำคลิปแกล้งแฟนนะครับผมวันนี้เป็นคลิปแรกคลิปแกล้งครับผมที่จะมาแกล้งพูดตามครับผมว่าแฟนจะหัวร้อนขนาดไหนก็ ถ้าใครอยากชอบถ้าใครอยากดูก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็เชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับผม รับชมได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวมาแกล้งแฟนเลยก่อน มา ตอนนี้ผมเล่นใน Free Fire Max นะครับผม แฟนบอกเป็นอะไรเราพิมพ์คัดลอกเลย ดูแฟนผมจะหัวร้อนไหม ผมอาจจะตัดเป็นช่วงๆเพราะว่าขี้เกียจตัดนะผม ตัดแบบในKineMaster ไอคลิปที่แล้วที่ผมทำอยู่อันนั้นคือเป็นของ แป๊บนึงนะลืม โปรแกรมที่ผมตัด โปรแกรมที่ผมตัดตอนคลิปที่ผมย้อนมันนอนไปคือคลิป ตัด โปรแกรม Movavi Video Editor Plus ครับผมใช้อันนี้ตัดครับผม ก็ตัดง่ายนะแต่ว่ามันผมจะเอาไอ้ โลโก้มันออกก็เลยเอาไม่เป็นก็เลย เอาไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวตัดตอนที่แฟนมาตอบครับผมอาจจะนานอยู่ตอนนี้นางตอบแล้วครับผมเดี๋ยวก็ส่งไปต่อ อาจจะแกล้งแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัว <laughs> ผมรอนางก่อนนะครับผมรอนางตอบนะครับคือแกล้งไม่ได้ครับผม ผมก็เลยให้มุก ทักหมุกไป ถึงพี่จะ ก็อ่อนโยน กับจุด ซ่อน เร้น นี่คำคมบาดใจ กางเกงในบาดตูด ขำแห้งเลยพะเธอ โอเคก็ส่งไป ผมก็ทักโอ้โหยาวมาก
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> แล้วเราแฟนตอบครับ
มันยอดมาก
สรุปคือนางงอนครับผม ชิบหายแล้วเอาไงดี เดี๋ยว ผม เดี๋ยวผมขอหยุดแกล้งเข้านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมพี่ขอตัวไปง้อแฟนแป๊บนึงนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเจอกันนะครับ
เธอทำให้ฉันนั้นกลายเป็นคนที่ตกในห่วงแห่งความรัก เธอเสกให้ฉันมันเวทมนต์ที่ดีที่ไหนไม่ใช่ฝัน อยากอยู่ตรงนี้นานนะเธอขอแค่นี้เธอได้ไหม เพียงในคืนนี้เราได้คุยอยู่แค่